สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับ Laksamee in Switzerland Channel นะคะ สวัสดีค่ะวันนี้ลักก็จะมาบอกเคล็ดลับ 5 เคล็ดลับอยู่เมืองนอกอย่างไรไม่ให้อ้วนขึ้นเป็น 10 โล เรามา เข้าใจนะส่วนตรงนี้ก่อนนะคะว่า คนที่อยู่เมืองนอกเนี่ยอ้วนขึ้นเป็น 10 โลเนี่ยมีเยอะมากๆเลย แล้วก็มีคนแบบมาปรึกษาอย่างเงี้ยหลายคนนะคะ แต่ว่าลักไม่ได้บอกว่าอ้วนขึ้นเป็น 10 โลเนี้ย มันจะมีแต่ผลเสียหรือว่าผลดีอะไรอย่างเงี้ยมันแล้วแต่ว่าความชอบส่วนบุคคลด้วย บางคนน้ำหนักขึ้น แต่ว่าหุ่นเขาดีไง เช่นอาจจะมีก้นเยอะมากขึ้น อาจจะแข็งแรงมากขึ้น อาจจะ คืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพราะว่าตอนที่รักมาอยู่ที่เนี่ย คือยามที่ทำงานเยอะๆอ่ะ รักก็ จะกินเยอะ กินเยอะเสร็จแล้วเราก็เลยออกกำลังกายได้เยอะ แล้วหุ่นเรามันก็จะบึก ตรงนี้ว่าไม่ใช่แบบหมายถึงว่าเราจะมีก้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะสตรองนะคะ มีก้นมีเอวอะไรอย่างเงี้ย แบบครบแบบเป็นสัดส่วน คือเราก็เห็นฝรั่งที่นี่แบบมีรูปลักษณะแบบ ก้นใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วเขาก็ออกกำลังกายพวกสปอร์ตอะไรอย่างเงี้ย เหมือนสาย healthy อะนะ แต่คืออ้วนสัดส่วน เขาก็หุ่นดีอยู่ แต่คือเขาก็มีก้นใหญ่ เพราะว่าเขาออกกำลังกายแล้วก็กินเยอะ กินโปรตีนเยอะนะคะ 1 วิธีการแบบทำอย่างไรไม่ให้อ้วนถึง 10 โลนะคะ เรา 1 เราคุมน้ำหนักเป็น คุมน้ำหนักเป็น ถ้าเราอยากอ้วนขึ้น ก็แล้วแต่อันนี้แล้วแต่ความชอบเนาะ เพราะว่าเราเคยดูช่องของอาชิตาสเต็กอาชิตาอาชินะนั่นแหละ เขาก็บอกว่าตอนที่กินอาหารคลีนน่ะ หุ่นเขาก็จะบึกตัวใหญ่ เหมือนเขาออกกำลังกายเยอะ มันก็ทำให้ตัวเขายิ่งยิ่งใหญ่ไปอีกอะ แต่เขาอะจะชอบตัวเล็กๆใช่ไหมล่ะ แต่คือของรักก็จะรู้เหมือนกันว่าวิธีการน่ะมันเป็นยังไง คุมน้ำหนักเป็น วิธีการคุมน้ำหนักนะคะ เราก็ ต้องมีตาชั่งนะ เราจะได้รู้ว่า ถ้าคนที่หุ่นดีอยู่แล้วอาจจะคุมน้ำหนักเนาะ คุมน้ำหนักเป็น คือไม่ให้เกินกินแล้วจะต้องไม่เกินระดับน้ำหนักเท่าไหร่ แล้วก็ ลดแบบไม่ให้ลงมากเกินไป หรือว่าอยู่ในเกณฑ์พอดีของน้ำหนักตัวนั้น ถ้าแบบคนที่หุ่นดีอยู่แล้วนะคะ คุมน้ำหนักเป็น ก็ต้องมีตาชั่งว่าเอ้ยว่าเราน้ำหนักเท่าไหร่แล้วอย่างเงี้ยนะคะ ข้อ 2 ถ้าอ้วนขึ้นก็ลดน้ำหนักเป็น มันอยู่ที่ว่าเราพอใจในหุ่นรูปร่างของเราในลักษณะส่วนแบบไหน คือสำหรับลักนะคะ ลักมาอยู่ที่สวิตที่ลักบอกว่าลักแบบ ตัวใหญ่ขึ้นนะแบบ หมายถึงว่าอ้วนน้ำหนักมากขึ้นนะคะ มีก้นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แต่คือรักรู้สึกว่ามันจะตัวใหญ่ strong อะไรอย่างเงี้ยมันจะบึกบึนเนาะมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย เราลองอีกเราลองลดดูเราชอบแบบน้ำหนักที่เราชอบแบบมันเพรียวกว่านี้อะไรเงี้ยแล้วทีนี้ก็เลยลดน้ำหนักได้นะคะ ลดน้ำหนักได้ก็คือ ลดน้ำหนักเป็นเนี่ยแหละ เพราะว่าเราไม่เน้นแบบว่าอะไรที่มัน too strong อะไรอย่างเงี้ย หมายถึงว่าเรากินอาหารเรารู้จักการเลือกกินอาหารที่มันพอดีกับตัวเรา ลดน้ำหนักเป็นเนาะเราดูวิธีการลดต่างๆสำหรับของเราก็จะ มีวิธีการลดน้ำหนักก็คือ เดี๋ยวจะบอกข้อถัดไปแต่ว่าเคล็ดลับที่สำคัญก็คือ ต้องกิน คือกินอาหารตามความรู้สึกที่เราอยากกินนะเนาะ กินเท่าไหร่ก็ได้ที่เราอยากกิน แต่ถ้าเราแบบไม่หิวเราก็ ไม่ต้องกินเยอะก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่คือ
Seit wenigen Monaten FCL-Präsident.
อย่ากินเยอะจนเกินไปนะคะกินเยอะยังไงคุณก็ต้องเผาผลาญออกถ้าคุณไม่เผาผลาญออกคุณก็จะอ้วนนะคะ
Samuel Alabi.
3 เลือกทานอาหารเป็น การเลือกทานอาหารก็คือเลือกทานอาหารให้ครบ5หมู่นั่นเองแล้วก็จะถึงคุณจะกินโปรตีนหรือว่าจะกินอะไรเงี้ยคือของรักอะ ไม่เน้นกินโปรตีนแล้วนะคะแต่ก่อนนะรักเน้นกินโปรตีนเยอะมันทำให้ มันก็บึกขึ้นนั่นแหละแต่คือตอนนี้รักก็ไม่ได้เน้นกินโปรตีนอะไรขนาดนั้นนะคะก็กินพอดี ก็คือตอนช่วงที่รักลดน้ำหนักคือรักอะไม่ได้แบบเน้นกินโปรตีนอะไรเงี้ยเยอะนะคะคือกินแบบตามปกติอะ คือกินที่แบบว่ามันเราที่เรารู้สึกว่ามันพอดีอะไรเงี้ยที่เราหิวหรือว่าไม่ใช่เรากินเพื่อที่เราจะต้องการสร้างกล้ามเนื้อหรือว่าต้องการแบบ ทำแบบ make body หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่คือเรากินตามที่เราแบบอยากกินหรือตามความต้องการที่เราใช้อะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้แบบ แต่ก็กินโปรตีนไหมกินแต่ว่าไม่ได้แบบเน้นอะไรมากขนาดนั้นนะคะ ก็นี่แหละ แต่ก่อนนะกินเยอะอะไรอย่างเงี้ยกินแบบเยอะเนาะกินเยอะทีนี้เราก็จะต้องออกกำลังกายเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ย แต่คืออันนี้คือเรากินเท่าที่เราใช้เราเผาผลาญมันออกไปอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่ได้แบบทำงานเยอะอะไรขนาดนั้นอะเราก็ไม่จำเป็นต้องกินเยอะขนาดนั้นเหมือนแต่ก่อนเราทำงานที่ร้านใหญ่อย่างเงี้ยมันก็จะมีงานที่แบบว่ามันต้องทำตลอดเวลาอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้โควิดมันก็เราไม่จำเป็นต้องทำเยอะขนาดนั้นแล้วเราแบบ ถ้าเรากินเยอะเราก็จะต้องออกกำลังกายเยอะมากๆเช่นกันแล้วเราก็ ไม่ได้แบบอยากออกกำลังกายเยอะขนาดนั้นอยากแบบพอดีแบบ อ๋อ สายที่แบบว่าเขาเรียกว่า healthy แบบ เขาเรียกว่า ไม่ต้องหักโหมอะไรอย่างเงี้ยนะ ทีนี้น้ำหนักเราก็จะลดลงนะคะ เลือกทานอาหารเป็นนั่นแหละก็คือ ทานให้ครบ5หมู่เนาะ แต่คือถ้าเราไม่ได้ใช้พลังงานเยอะเอาจริงๆไม่จำเป็นต้องแบบ คือถ้าเราทานอาหารครบ3มื้อได้ก็ดีถ้าเราใช้พลังงานนะแต่ถ้าเราไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นเราอาจจะกิน2มื้อก็ได้บางคนบอกว่า คือแล้วแต่ว่าเรารู้สึกอยากกินน่ะหิวก็กินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ 4เข้าใจวิธีการ ทานอาหารเนาะ เข้าใจวิธีการทานอาหารและออกกำลังกายสำหรับหุ่นรูปร่างของตัวเอง แล้วก็พลังงานที่ได้รับกับ เขาเรียกว่าแคลอรี่ที่ได้รับกับแคลอรี่ที่ใช้ออกไป หมายถึงสารอาหารที่เราได้รับที่กินเยอะอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่า อันเนี้ยมันเป็นโอวัลตินใช่ไหม มันมีนมอย่างเงี้ยถ้าคนที่แบบว่า คือวันหนึ่งอ่ะกินแก้วเดียวก็น่าจะพอแต่ถ้าเราแบบว่าเฮ้ยมันมีโปรตีนมีนมอะไรเงี้ยอะไรอยากจะกินสัก3แก้วอ่ะถ้ากิน3แก้วคุณก็ต้องเผาผลาญออกตั้ง3แก้วอ่ะกินแก้วเดียวก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณกิน3แก้วนะคุณก็ ต้องออกกำลังกายเยอะอ่ะก็ไปวิ่งอะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะรู้สึกอึดอัดตัวเองเนาะต้องแบบว่า เอาพุงลงต้องเอาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคุณกินเยอะเกินไปไง คือไม่มีอาหารอะไรหรอกที่แบบ กินแล้วอ้วนน่ะ คือเรากินไขมันกินอะไรได้หมดแต่ว่า แค่รู้จักว่าวันนี้ถ้ากินตามเขาเรียกว่า เสียงของร่างกายที่บอกเราอะเหมือนว่าเฮ้ยอยู่ดีๆเรารู้สึกว่าอยากกินของหวาน แปลว่าเราขาดอะไรสักอย่างที่เราอยากมันทำให้เราอยากกินของหวานหรือบางครั้งเรากินเนื้อเยอะเกินไปอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกอยากกินสลัด อะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนเพื่อที่จะทำให้สารอาหารที่ได้รับมัน balance กัน 5นะคะเคล็ดลับอีกข้อนะคะก็คืออยู่สาย healthy เป็นออกกำลังกายและการเลือกทานอาหาร และก็ห้ามกินเยอะเกินไปอย่างที่บอก ก็คือ
Ja, also das mit der Mannschaft ist eigentlich mega schön und das ist am Anfang so bei der Übergabe ist
มันอยู่ที่ความชอบส่วนบุคคลด้วย เหมือนบางคนชอบหุ่นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะใหม่ดาวิกาอย่างเงี้ย บางคนก็ชอบหุ่นแบบอ้ำพัชราภาก็คืออ้ำจะเป็นหุ่นเพรียวแต่เขาก็ออกกำลังกายแต่ว่า อ้ำจะกินอาหารที่เขาเรียกว่าอะไรธรรมชาติอ่ะ แต่อาจจะมี คือที่เรากินนะแล้วก็จะมีพวกน้ำผลไม้ปั่นเพื่อช่วยอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะ เพื่อช่วยในการแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะทำให้ระบบขับถ่ายเราดีอะไรอย่างเงี้ย บางคนก็กินคอลลาเจนอะไรเงี้ยใช่ไหมล่ะ เนี่ยนะคะก็อาจจะกินอาหารเสริมด้วย แล้วก็กินอยู่นะ เดี๋ยวแป๊บนึงที่รักโชว์ก็คือเราจะกินอาหารเสริมด้วย สิ่งสำคัญมากๆเลย แต่ว่า ก็คือนี่นะคะ ซื้อได้ที่ตามร้านขายยามันมี2แบบที่รักกินอยู่ นั่นแหละ ก็กินอาหารเสริมด้วย เพราะว่าถ้าเราแบบ ไม่สามารถที่จะ ไปหาแต่ละวันที่จะแบบให้มันครบตามที่เราต้องการ เช่นเราอยากบำรุง เนี่ยนะคะ ก็คือเราอาจจะกินอาหารเสริมด้วยก็ได้นะคะ แต่คือสำหรับรักนะคะ อยู่เมืองนอกเนี่ยค่ะ ต้องกินเลยนะคะ ก็คือรักจะกินตามร้านขายยาหรือว่าเพื่อนๆแบบว่าหาซื้อได้ที่แบบว่า บางคนทำเป็นธุรกิจอะไรเงี้ยเนาะ ก็อาจจะแบบนั้นก็ได้นะคะ เหมือนบางคนที่กินโปรตีนแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ กินอาหารเสริมแบบเป็นโปรตีนอย่างเงี้ย ก็ได้เนาะ เนี่ยนะคะ มันก็เช่นบางคนก็กินวิตามินเสริม กินนั่นกินนี่เสริมอะไรอย่างเงี้ย ก็ประมาณนี้ คือรักก็จะกินแค่อันนี้อันเดียวนะคะ พอถ้าหมดแล้วก็ค่อยเปลี่ยน แต่ก็กินบ้างแต่ ไม่ได้กินทุกวัน แต่ว่าอันนี้คือรักไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะว่ารักรู้สึกว่าถ้าไม่กินข้าวตามมันจะรู้สึกผะอืดผะอมอะ แต่ถ้าเรากินอีกอันนึงอะที่รักบอกอะเคยรีวิวแล้ว ก็คือมันดีกว่าสำหรับรักนะ แต่อันนี้คือมีโปรตีนเยอะ ก็แปลว่าเรากินโปรตีนด้วย <laughs> ก็คือไข่เรากินไข่ใช่ไหม มันก็จะมีโปรตีนช่วยการบำรุงผมอะไรเงี้ย สารอาหารที่เรากินเข้าไปเนาะ นั่นแหละก็ดี อยู่ที่เราแบบเลือกกินเลยเนาะ แต่ก็คือเนี่ยแหละ การที่น้ำหนักขึ้นหรือว่าน้ำหนักลง แค่เราออกกำลังกายให้มันควบคุมพอดีกับตัวนะคะ ถึงเราจะตัวใหญ่ขึ้น แต่มันก็อาจจะดูดีในแบบของเรานะคะ มันจะแบบไม่ ซีดเซียวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าจะผอมก็ผอมแบบว่าสาย healthy เนาะ แบบว่าเลือกกินให้มันครบทุกอย่าง แต่ว่าอาจจะแค่ตัวเล็ก เราอาจจะชอบสไตล์ตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เช่นที่รักบอกก็คือรักไม่อยากแบบทำให้ตัวเองแบบ หุ่นใหญ่ แต่บางทีมันอาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ เช่นการงานของเรา หรือบางคนต้องใช้พลังงานเยอะๆอย่างเงี้ย พอออกกำลังกายไปเราก็จะบึกไปตาม เช่นก้นเราก็มาอย่างเงี้ย แต่ก้นสมัยนี้ก็มีคนชอบเยอะนะคะ แล้วก็พอใจในรูปร่างของตัวเองอ่ะจะดีที่สุดเนาะ ไม่ต้องแบบไปวิ่งไล่ตามใครอะไรเงี้ย สำหรับรักนะคะ แล้วก็พอใจในหุ่นรูปร่างของตัวเองอะเนาะ ไม่แบบว่าแบบ เราจะอ้วนขึ้นอย่างเงี้ยเราก็โอเคเราอยู่ใน limit ที่เราแบบว่าพอใจหรือว่าเราอยากผอมลงแล้วก็ผอมลงได้อะไรเงี้ยตอนนี้รักผอมลงแล้วก็อยู่ใน limit ที่รักชอบนะคะรักชอบ เพรียวนะคะ พอเพรียวแล้วเราก็จะไม่มีพุงอะไรเงี้ยถ้าเราอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นเราก็จะมีพุงอะเนาะ นะคะ โอเคคลิปนี้นะคะเราขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย